แต่ชีวิตคนเรามันไม่ได้ smooth ทุกคนนึกออกไหม อืม โอ้ยเอาคือเครียดเถอะวะ
พอบอกว่าเจ็ดปีแล้วต้องอยู่กับแฟนคนเดิม
ไลฟ์นี้คือเครียดเถอะวะ
<laughs> เจ็ดปีอยู่กับแฟนคนเดิมค่อยคิดหนักแล้วนะเอาตอนแรกค่อยก็คิดแค่เจ็ดปีเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะแต่พอบอกเจ็ดปีอยู่กับแฟนคนเดิมนี่ค่อยเครียดเลย
โอ้ยาย เครียดเดะ
<laughs> ก็เกิดเขา
ป๊าดก็ป่าผัวไปกี่คนแล้วนี่ป๊าดยังวะ
เอา ไม่ดีเก็บไว้ทำไมล่ะ
ถูก
ชีวิตแสนสั้น
แต่ถ้าเก็บไว้แล้วมันต้องได้วีซ่าที่ทนกันที่โดนความรุนแรงในครอบครัวก็เพราะอีวีซ่าประสาทแดกนี่แหละแอมอยากมากเลยนะที่จะแบบว่า
อืม อืม อืมอืม
กูอยากจะเอาเสียงของกูเนี่ยไปบอก นักการเมืองว่าพวกมึงจะต้อง แก้แล้วล่ะ
อืม
บางเรื่องบางอย่างเนี่ย เรารู้สึกว่าผู้หญิงไทย
อืม
ไม่ควรถูก กระทำแล้วซ้ำแล้วซ้ำเล่าโดนตบโดนตีโดนควบคุมชีวิตเพราะมึงต้องทนอยู่เพื่อวีซ่าถาวร เป็นปัญหาใหญ่มากนะ
อืม
นึกออกไหมพี่มะกรูด อันที่เหงียนมึงทนมือทนตีนผู้ชายคนนี้จนมึงได้วีซ่าถาวรหรือ
อืม
มึงกลับประเทศมึงไป
เออขอโทษ ขอถอนคำพูดว่าอยู่ไปเรื่อยๆเราก็แบบว่าเออมันก็จริงพอน้องแอมพูดอย่างนี้เออขอถอนคำพูดค่ะพอน้องแอมพูดอย่างนี้คือแบบจาก3 ปีมาเจ็ดปี
โอ้ บ่แมนบ่แมนค่อยหมายถึงอันหน้างานจริงแหมยายนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะ
ค่ะเออ โอ้เออเข้าใจเข้าใจ
แต่ค่อยก็เข้าใจแหละว่าชีวิตมันก็ไม่เหมือนคนบางคนก็บอกว่า ก็กลับไปสิเขาไม่ให้อยู่ก็กลับเอ้า
อืม อืม
เขาจะกลับหรือจะอยู่ไม่ใช่คุณที่จะเป็นคนตัดสินแต่ละคนมีสถานการณ์ในชีวิตไม่เหมือนกันค่ะดังนั้นอย่าเอาไม้บรรทัดตัวเองไปตัดสินคนอื่น
อืม อืม อืม
เออ
เออพอพูดเรื่องว่า
เอาคือเครียดอีหลีวะ
โอ้ต้องทนอยู่กับ
ไว้นี่ไหม
คน <laughs> ต้องทนอยู่กับคนเดินเจ็ดปีเออพี่เข้าใจค่ะเนี่ย
กลับไม่ได้ไปไม่ถึงไหม
ดีมากเลยนะการมีเพื่อน
เออกลับไม่ได้ไปไม่ถึงอย่างนี้ไหมสำหรับคนที่แบบต้อง
ฮะ นั้น ย่อใช่
หลายอย่างในชีวิตไหมชีวิตที่ดีก็อยากมีอนาคตแต่ต้องทนมือทนตีนจริงๆแล้วน่ะไอตมก็บอกแหละว่าหากความสัมพันธ์ของคุณสิ้นสุดลงเนื่องจากความรุนแรงคุณสามารถอยู่ต่อได้ด้วยเหตุผลบางอย่าง
อืม อืม
แต่เอาจริงๆนะไอ้หน้างานเขียนสวยสวย
อืม แต่เอาจริงแล้ว
แต่พอสถานการณ์จริง มันต้องรุนแรงประมาณว่า หนึ่งมึงต้องขึ้นลงขึ้นศาลเลยตำรวจตัดสินเลยหรือคุณถูกกระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต้องให้แบบเกือบตายอะไรประมาณนั้นน่ะ แล้วพิสูจน์ได้
อืม
มันต้องเกิดซ้ำๆมันต้อง document มันต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่น แล้วใครเขาจะไปมีแรง แค่เอาชีวิตตัวเองให้รอดออกมาจากตรงนั้นมันก็ยากแล้วมาไปบอกทางการว่าฉันเลิกกับผัวเพราะว่ามันทำอย่างนี้อย่างนั้นกับฉันทางการก็ว่าโอ้ แต่มันยังไม่แรงพอหรือพิสูจน์ไม่ได้นะอ่ะไม่ผ่าน แล้วใครเขาจะกล้าไปหาใครเขาก็จะไปบอกเขาก็ทนมือทนตีนกันอยู่ตรงนั้นตัวใหญ่ อันนี้ชีวิตจริงหน้างานจริงเนี่ยนี่
เฮ้ยข่อยได้โตนเจ้า
โอ้ยคอยลิโตนเจ้าของคือกัน คอยลิโตนคนไทยไหมโอ้ยยาย
ไม่เลยโตนเจ้า เอ๋ย
เจ้ารู้ไหมวันๆค่อยเจออะไรบ้างนี่
ก็ว่า ก็